ไรศัตรูหมู่มารร้าย วิบากกรรมชั่วร้ายหายไปพ้นไปหมดไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้ตลอดกาลตลอดไปเทอญ อ่ะไปนั่งโน้นหลวงตา ดูนะดูวันศุกร์ท่านที่วันศุกร์เนี่ยวันศุกร์กับวันที่จำวันเกิดไม่ได้ ท่านที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ พยากรณ์ตอนนี้ถือว่าดีไม่มีควัน ควันน้อยแสดงว่าโยมทำอะไรประสบความสำเร็จแบบฉับพลันและประโยชน์คือเร็วมากไม่ตลอดตามท่านที่เกิดวัน วันศุกร์นะไอ้วันอังคารกับวันเสาร์ ท่านที่เกิดวันอังคารกับวันเสาร์ก็ถือว่าโอเค ควันน้อยมากถือว่าดีนะท่านที่เกิดวัน วันอังคารกับวันเสาร์ ไม่ต้องกังวลนะ เรื่องที่เกิดขึ้นคดีความเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เจรจาได้สำเร็จเป็นผู้ชนะ เป็นผู้ชนะและได้ไม่ต้องพูดว่าได้เปรียบคือ มีโอกาสมากกว่าคู่แข่งขัน ถ้ามีการประมูลงานสำหรับท่านที่เกิดวัน พุธวันจันทร์กับวันพุธก็ใกล้เคียงกันกับวันอังคารกับวัน วันเสาร์ใกล้เคียงกันที่หลังตอนนี้ขึ้นสูงมากโยมท่านวันพฤหัสวันอาทิตย์ทำมาหลายวันพระนะก็ขึ้นสูงตลอดเวลา แล้วก็สูงเกินเกินเสานี่เกินห้าเมตร อาโยมมาเร็ว ส่วนเหล้านั้นโยมใส่ได้ไหมเกิดวันอะไรเอ่ย วันศุกร์วันนี้วันนี้ใส่ได้นะใส่ได้ระวังมันฟู่นะถ้าใส่เหล้านะ ใส่ไปเลยใส่ใส่หมดเลยใส่ไป ใส่ทั้งหมดอ่ะใส่ไปใส่ทั้งหมดเลยไม่ต้องเออใส่ ระวังมันปื้ดนะระวังน้ำมันมันปื้ดออกนิดนึงออกนี่เทฝั่งนี้เทฝั่งนี้เทฝั่งนี้ เทไปเดี๋ยวระวังฟู่ระวัง
ใส่เลยครับถามเขา
ระวังฟู่โอ้โหฟู่เลย ระวังมือ อ่ะพอ อันนั้นวันอะไร อังคารนี่มาฝั่งนี้ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีวันอาทิตย์ ภาวนาเลยนะ
เออใส่ไปทั้งอันเลยก็ได้ใส่ไปเลย เดี๋ยวมันจะกระชอกใส่มือฮะ
ดีมากเลย
เป็นจะโชว์กสิณไฟจากวัดแก้วฟ้านะผู้ชมนะ
โยมทำอะไรที่เคยทำเลย ประหยัดทองเนี่ยเอ้า
เรียกว่าเป็นพิธีกรรมที่สุดยอด
พญาช้างเผือก
แบบหนึ่งนะครับ
พิฆเนศ เกิดวันอะไร
โอ้อันนู้นสูงมากเลย
อังคารไปดันสิไปดัน
โอ้โห
ไปยืนนั่งอยู่ตรงไปดัน
เดี๋ยวจะดูนะว่ากี่อันจะสูงขนาดนี้
อ่าโอ้โหวันพฤหัส ไม่ธรรมดาเดี๋ยวจะมาสวดเลยนะ หรือว่าโยมโยมภาวนาเตโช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 กสิณัง เตโชเตโชกสิณังเลยนะภาวนา เออ เมื่อกี้นกเอ้ยนกไปหยิบ ไม้มงคลขึ้น เออควรจะใส่ถุงมือด้วยไปหยิบใส่ขึ้น ไม้มงคลร่วง ดันเลยวันอังคารดัน ให้พุ่งเหมือนวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ วันศุกร์วันสุดท้ายเทวันสุดท้ายเมื่อกี้โยม เอาของดีไปใส่พุ่งขึ้นนี้วันอังคารนะลูก นี่วันอังคาร ไม่เข้าใจ บอกวันอังคารเป็นอย่างนี้ อ่า หยิบขึ้นหยิบใส่ เข้าใจไหมเนี่ย ไอ้นาคนาคไปช่วยดินาคเขาชื่อนาคเขาชื่ออะไร